ร้านอาหาร โรงแรม โรงอาหาร หรือโรงพยาบาล ทำอาหารไว้นาน ทำให้เย็นจืดชืด ไม่อร่อย มีวิธีแก้ไหมคะ
อ่าถ้าอาหารนะครับถ้าอาหารจืดชืดเพราะว่าเรื่องของอุณหภูมินะครับผมจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยเป็นรถเข็นอุ่นอาหารครับตัวเนี้ยครับสามารถเราสามารถใส่อาหารนะครับทั้งถาดเข้าไปได้เลย และตัวเนี้ยครับจะคงอุณหภูมิของอาหารไว้ ที่อุณหภูมิ สามสิบถึงหกสิบ สามารถปรับได้อ่าเช่นถ้าอาหารตัวไหนที่มันต้องใช้ความร้อนมากๆเพื่อที่จะให้รสชาติมันคงที่ครับเราก็จะสามารถปรับอุณหภูมิตามที่อาหารต้องการได้เลยใช่แล้วก็ตัวนี้ครับมีข้อดีของมันก็เลยก็คือสามารถ ใส่ได้เป็นชุดใหญ่ครับสามารถใส่ได้ ยี่สิบสี่ ถาดข้างในนี้สามารถทำอาหารที่เดียวที่ห้องครัวแล้วยกไปที่ห้องจัดเลี้ยงโดยการเข็นไปได้เลยน้ำหนักเบามากครับตัวนี้ ทางคุณแม่บ้านหรือว่าทางพนักงานในครัวเนี่ยสามารถเข็นได้เลยเพราะว่าเรามีล้อให้สี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้อครับสามารถเลี้ยวได้อะไรได้หมดเลย ครับ